เออเจ้าของซารูนี่ชอบใส่เสื้อกั๊กกันสีเทาใช่ไหมที่สตรอเบอรี่
อ่าใช่ใช่แล้วเขาเหมือนเจ้าหมายถึงเจ้าของใช่ไหม
เออพวกเจ้าของน่ะพวกนั้นแหละ
อ่าใช่ครับ
แล้วมันชอบใส่พอโชสีน้ำเงินด้วยใช่ไหม
โอ้ อ่าออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินใช่นะแต่ว่าจะใส่เสื้อสีเทา
อ่า
โอเค
ใช่ไหมแต่ยาดู
ๆมีปัญหาอะไรกันเหรอ่
ใช
เหมือนพวกมันจะบุกไปที่วาปิติ
ใช่
อืม
เราแค่อยากจะคุยกับพวกมันแค่นั้นแหละ
อ๋อ
นอนสลบกันอยู่เนี่ยสองคนเนี่ย
ใช่แล้วนะท่าน
แล้วก็มีอีกเนี่ยหัวหน้าเผ่าก็โดน
ฉันอ๋อ แต่นี่ไปเจอไงก็เลยหนีออกมาก่อน
ข้าขึ้นมาทันน่ะแล้วก็เห็นพวกมันได้ยิงข้าแต่ตามข้าไม่ทัน
อืม
แต่ข้าเห็นหมดแล้วนะว่าคือใครเนี่ย
อืม อ่าเจ้าจะเจรจาใช่ไหม
แต่ ใช่แล้วนะเวลาที่กล้าขึ้นไปนะ
อืมในเขตวาปิติใช่ไหม
เออจริงน่ะ
อืม ใช่เขต
ไม่มีเหตุผลด้วยเหรอที่ทำร้ายกัน
พวกเรายังไม่ทำอะไรกันเลยเออยาดูตอนนั้นเจ้าทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมถึงพวกมันมาน่ะเจ้าได้ทำอะไรหรือเปล่า
ไม่มีน่ะ เดินเล่นอยู่แล้วอยู่เขาก็บอกว่าเขาหลงทางมาเขาถามข้าถามชื่อเขา เขาก็ เริ่มยิงเลยอะ
ข้าว่าถ้าพวกเจ้าไปแค่นี้ค่อนข้างเสียเปรียบนะเท่าที่พวกข้าเห็นคนเขาค่อนข้างเยอะพอสมควร
มาเท่าไหร่
โอ้มี8 คนขึ้นไปนะ
เออถ้าใครว่าข้าจะไป
ถ้าเขามากันถ้าเขามากันเต็มเต็มนะ
อืม
แต่โดยปกติที่เห็นโดยปกติจะมีอยู่สี่ห้าคนที่เฝ้าซาลูนแต่ถ้าเกิดเขารวมตัวกันเมื่อไหร่ ค่อนข้างเยอะอยู่
ถ้าใครว่าข้าจะไปแบบตรงๆนะ
จริงๆปัญหาเรื่องซาลูนมันมีมานานแล้วนะข้าพูดทุกๆครั้งว่าเรื่องของธุรกิจข้าจะไม่ยุ่งต่อให้มีปัญหาระหว่างธุรกิจอะไรก็ตามแต่ข้าของเดียวก็คืออย่าเอาคนบริสุทธิ์ไปเกี่ยวข้องด้วยแค่นั้นข้าพอไม่ใช่แค่พวกเจ้าอย่างเดียวที่ไปโจมตีซาลูนที่สตรอเบอรี่อะ
อ่า
ซึ่ง
มันมีกลุ่มอื่นได้ด้วยไง
ใช่มันมีกลุ่มอื่นด้วย
โอ้เหมือน คนในซาดูเขาจะแถบเป็นบ้าเลยนะ
อือฮึ
อยู่ดีไม่ว่าดีขึ้นมาถึงว่าปิติบังอาจมากเลยนะ
อืม เจ้าสามารถกำหนดวันเวลาได้ไหมล่ะ
หมายถึงยังไงน่ะที่ข้าจะลงมือได้ไง
ข้าจะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไง
ก็
น่าจะตอนนี้เลยแหละ
ไม่ถึง15 นาทีแล้ว
อ่าไม่เกินนี้แน่นอน
พวกเราไม่ได้สู้จน ต้องตายกันไปข้างนะพวกเราแค่ไปกวนนะ
อ่า สร้างความปั่นป่วนแค่นั้นแหละ
ดังนั้น ข้า ขอเวลาสัก10 นาทีเคลียร์พวกเจ้าหน้าที่ในเมืองออกได้ไหมล่ะ
ได้เลย
โอ้ได้เลยเดี๋ยวข้าจะไปอยู่แถวนั้นก่อนละกัน
ตอนนี้มันเป็นเวลา ข้าจะใช้เวลาแปซิฟิกนะ
อ่าได้ได้ใช้เวลาไปที่สิบได้เลย
ตอนนี้ก็คือเที่ยง15 นาทีของแปซิฟิก ข้าขอเวลา10 นาทีท่านจะใช้เวลากี่นาทีในการจัดการล่ะ
ไม่นานน่ะ
ไม่ถึง10 15 นาที
เออไม่เกินนั้นแน่นอน
อืม
ถ้างั้น
หรืออาจจะไวกว่านั้น
ข้าจะเข้าเมืองอีกทีหนึ่งเที่ยงคืน45 นาทีแปซิฟิกแล้วกัน
ตีหนึ่งไม่ใช่หรือไง
อืม
โอ้โทษทีข้ามองเวลาผิดใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
โอเคตีหนึ่งสี่สิบห้า
มันตี 1:17 นะตอนนี้
เจ้าจะออกจากเมืองตอนตีหนึ่งเท่าไหร่นะ
โอเค ข้าขอเวลา10 นาที
อ่ะตีหนึ่ง
ข้าจะปล่อยเมืองนั้นร้างประมาณ20 นาที
ตีหนึ่งครึ่งแล้วกัน
ใช่อ่ะ15 นาทีข้าให้เวลา
เพราะข้าจะ อ่ะประมาณนั้น
อื ม
ได้เลยได้เลย
โอเคตามนี้งั้นเดี๋ยวข้าไปเคลียร์
ขอบคุณมากได้เลยได้เลย
ลอแมนของเมืองข้าก่อน
ขอบคุณท่านมาก
ข้าเข้าใจความรู้สึกท่านเหมือนกันแหละ
เออ
ขอบใจขอบใจ
ก็ข้าอยู่เฉยๆก็มา
ว่าเป็นพื้นที่ที่มันไม่ควรไปอยู่
หาเรื่องแหละเออ
มันไม่ควรน่ะมันก็ตกเหนือเสือนะ ซึ่ง นายคงรู้จักไอ้เลใช่ไหมมันไปมอบตัวแล้วเนี่ย
ใช่เขาขอรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ทำไปข้าก็โอเคข้าก็เลยปลดใบประกาศนั้นทิ้งซะก็เลยให้เสรีกับพวกเจ้าคืนตามปกติ
แต่ท่านก็รู้นี่ไอ้พวกมันข่าวมันแค้นน่ะใช่ไหม
ใช่
เรื่องมันก็เดาได้ไม่ยากหรอก
แต่ข้าทำได้ในส่วนในพื้นที่ข้าเท่านั้นแหละนอกเหนือพื้นที่ข้าข้าทำอะไรไม่ได้จริง
อืม นั่นก็ดีแล้วนะท่าน โอเคขอบคุณท่านมาก
ๆข้าคนตรงคนแฟร์อะถ้าทำผิดก็ยอมรับแล้วทุกอย่างก็จะจบไป
อืม
เจ้าเลกมันก็มาคุยแหละ ว่ามันก็รู้สึกผิดที่ทำให้เกิดสงครามกันขนาดนี้เพราะว่าพวกท่านเองก็ลำบากในเรื่องของไม้แต่ถ้าเกิดข้าไม่ทำอะไรเลย ข้าก็ไม่พอใจเหมือนกันนะตรงๆสร้างเถอะมันผ่านไปแล้วมันจบกันลงด้วยดีก็โอเคข้าว่าท่านเคลียร์ธุระของท่านซะดีกว่า
อืม อืม
โอเคไงข้าไม่กลัว
อ่าได้เลยได้
แล้ว
เออไม่เป็นไรไม่คิดถึง ถ้าเจอคนก็ยิงคนคนไม่อยู่ก็เผาร้านมันให้เละไปเลย ทำทุกอย่างที่ให้มันได้รับความเสียหาย
นี่ยาซินเดี๋ยวข้าจะเล่าแผนให้ฟังก่อน
ว่าไง
เราจะไปแอบบนนั้นใช่ไหม
อ่าฮะ
สิ่งที่เราต้องทำนั่นคือยิงธนูใส่พวกมันเลย ยิงเสร็จเราก็ถอยหนีเลย
เดี๋ยวถ้าจะเปิดข้าขอเปิดก่อนได้ไหมข้าจะปาหอกใส่มันแหละ
ได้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 
เพราะมันการันตีตายหนึ่งตัวแน่นอน
ได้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 
อ่าได้แล้วหลังจากพอข้า
มันโดนจังๆเลยใช่ไหม
อ่าใช่มันโดนจากคือมันล่วงเลยแหละ
อืม โอเคเราจะแบบ
หลังจากนั้นแล้วก็เอาธนูไฟโถมมันแล้วเราก็หนี
ถูกต้องถูกต้องตามนั้น
อ่า
เราจะไม่สู้จนกว่าตาย
ตามนั้นได้ อ่าใช่ใช่ได้เลยได้
โอเค ไปไปไป มันจะไม่จบในวันเดียวฉันจะบอกให้
เออแน่นอน
ข้าว่างั้นนะ
เพราะว่าแต่มี Navajo อยู่ก็ไม่ต้องห่วงแล้วแหละเรื่องยิงเนี่ย
เฮ้ย
ปะ
เอาร้านมันแทนดิ
ไอเวมันไม่อยู่เลยว่ะ
เอาร้านมันแทนดิ
เป็นของมันวะ
ระวัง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 
10 นาทีท่านจะใช้เวลากี่นาทีในการจัดการนะ
มานี่มานี่มานี่เจอละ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 ตกปลาอยู่ตกปลาอยู่มันตกปลาอยู่ตกปลาอยู่
ไม่นานอ่ะ
ยิงเลย
เฮ้ยใช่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 
ออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินใช่นะแต่ว่าจะใส่เสื้อสีเทา
เอามัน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 
ประมาณเท่าไหร่อะ
ๆโอ้มี8 คนขึ้นไปนะ
เออถ้าใครว่าข้าจะไป
ถ้าเขามากันถ้าเขามากันเต็มเต็มนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โอเคเราจะ
หลังจากนั้นแล้วก็เอาธนูไฟโถมมันแล้วเราก็หนี
ไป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 หนีหนีหนีเรา
ตามมาข้า
จะไม่สู้คนก่อตาย
มันวิ่งขึ้นไปข้างบนคนหนึ่งมันวิ่งขึ้นไปข้างบนคนหนึ่งตามเข้ามาตามเข้ามา
ไม่ไม่ไม่ ปล่อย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 หนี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 
เอาไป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 
ไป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 ตามแผนตามแผนไป
วิ่ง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 
หนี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  พวกมันคงรู้แหละธนูไฟขนาดนั้นนะ
เออเดี๋ยวมันก็รู้แล้วล่ะ
รู้แล้วแหละ เนี่ยแหละคือการป่วนมัน
เราไปที่ตัดไม้กันต่อดีไหม
ไปไปไป เผื่อเพื่อนมันอยู่แถวนั้น มันยังไม่รู้หรอกมันยังไม่ได้ส่งนกหรอกเชื่อเหอะ
เออ